เป็นเหมือนการดูแลกันแบบครอบครัว สวัสดีครับณรงค์ฤทธิ์สุพรรณเภสัชนะครับ ปึ่งครับ เริ่มมาที่ InnoDent เนี่ย แปดเก้า ปีที่แล้ว ผมพาลูกสาวมาจัดฟันทำ Invisalign ที่นี่ ในระหว่างทางที่จัดฟันลูกสาว ผมก็มาตรวจฟันขูดหินปูนอะไรปกติก็ที่นี่ หลังจากนั้นระหว่างทางอีกที่ที่ลูกสาวผมจัดฟันกับหมอทัพพีภูมิที่นี่ ผมก็พาคุณแม่มาเริ่มทำที่นี่ ก็คือเหมือนเป็นคลินิกทำฟันที่ผมและครอบครัวใช้บริการกันเป็นประจำหลังจากที่คุยกับหมอเอผมรู้สึกว่าเราเราเป็นเหมือนการดูแลกันแบบครอบครัว ผมผ่านยุคสมัยโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้มีเยอะ คลินิกก็จะเป็นคลินิกเฉพาะทาง อันนี้ผมพูดถึง สี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ผมผ่านยุคนั้นมา ส่วนตัวนะ ผมว่าเหมือนเหมือนย้อนกลับไปในสมัยผมยังเด็ก ก็คือเราจะฝากสุขภาพไว้กับคลินิกเฉพาะทางต่างๆ ดูอบอุ่นนะฮะน้องๆสมัยนี้อาจจะไม่อินในในแบบความ feeling ประมาณนี้อะไรเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมส่วนตัวเดินทางสะดวกสำหรับคุณแม่เนี่ยท่านต้องนั่งวีลแชร์ InnoDent นี่คือมาถึงปุ๊บจอดรถปุ๊บมีทางลาดเข็นรถเข้ามาเลยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ผมชอบมาก ถ้าจะถามว่าอ่ะทำไมไม่ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลมีลิฟต์มีอะไรแล้วกว่าจะถึงแผนกนะฮะที่นี่ปุ๊บมาถึงปุ๊บไปพบคุณหมอได้เลย อันนี้ส่วนตัวนะครับผมผมผมสะดวกอะก็โดยรวมนะครับปัจจัยต่างๆเนี่ยทำให้ผมคิดว่าการหาหมอฟันผมลูกสาวคุณแม่ยังไงผมก็ยัง InnoDent ตลอด